ในวันเกิดของหนูนิด คุณยายได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับหนูนิด แหวนสลักคำว่าสัจจะ คุณยายบอกหนูนิดว่า นี่คือแหวนแห่งสัจจะ มันจะเรืองแสงเมื่อหนูนิดรักษาคำพูด และจะหม่นหมองเมื่อหนูนิดโกหก หนูนิดดีใจมาก หนูนิดรักษาคำพูดทุกวัน เมื่อรับปากคุณแม่ว่าจะทำความสะอาดบ้าน หรือจะทำการบ้านก็รีบทำในทันที ไม่เคยลืมสักครั้ง แหวนจึงเรืองแสงอยู่เสมอ สวยงามเหมือนมีเวทมนต์ วันหนึ่งเพื่อนๆ ชวนหนูนิดไปเล่นซุกซนก่อนเวลาเลิกเรียน หนูนิดจึงโกหกคุณครูว่า คุณแม่มารับไปหาหมอ แหวนที่หนูนิดใส่อยู่เริ่มหม่นหมอง เธอรู้สึกเย็นชาแปลกๆ แล้วไม่นาน แหวนก็ไม่เปล่งแสงอีกเลย เมื่อหนูนิดกลับถึงบ้าน หนูนิดรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก รุ่งเช้าหนูนิดจึงตัดสินใจไปสารภาพความผิดกับคุณครูว่า เมื่อวานเธอได้พูดโกหกเรื่องคุณแม่มารับไปหาหมอ คุณครูยิ้มและพูดว่า หนูนิดเป็นเด็กที่กล้าหาญมาก ทำผิดแล้วยอมรับผิด คราวหลังอย่าพูดโกหกอีกนะ การรักษาสัจจะและการพูดความจริงเป็นสิ่งสำคัญ หนูนิดสัญญากับคุณครู ทันใดนั้นแหวนที่นิ้วของหนูนิดก็ได้กลับมาเปล่งประกายสวยงามอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรักษาคำพูดเป็นคุณธรรมที่มีคุณค่า การโกหกเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลกระทบต่อใจเรา การยอมรับผิดและพูดความจริงคือความกล้าหาญที่แท้จริง